สวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอและพี่ไพ่จะมาในหัวข้อ คนที่คุณคิดถึงอยู่ในตอนนี้ ความรู้สึกกลั่นกรองเป็นคำพูดถึงคุณว่า คุณได้เข้ามาเปลี่ยนโลกภายในของเขาทำให้เขารู้จักตัวเอง และทำให้เขาอยากเป็นคนที่เก่งขึ้น ดีขึ้น คู่ควรกับความรักของคุณ ต่อให้บางครั้งจะมีปัญหาไม่เข้าใจกัน มันยิ่งทำให้เขาได้รู้ว่า เขาปล่อยผ่านไปไม่ได้ เขาแคร์คุณมากนะ เขาอยากใช้ชีวิตร่วมกันกับคุณ สร้างอนาคตที่มีความสุขร่วมกัน แต่บางครั้งที่เขาอาจทำให้คุณน้อยใจ คิดอยากออกไปจากความสัมพันธ์ แต่เขาก็รู้นะ ว่าคุณเองก็รักเขา ต้องการการเอาใจใส่จากเขา คุณพยายามตัดใจในหลาย ๆ ครั้ง แต่เขาก็ไม่ปล่อยให้คุณทำมันได้สำเร็จ คุณจะไปกี่รอบ เขาก็จะตามง้อคุณให้คุณกลับมาอีกจนได้ เพราะเขารักคุณมาก สักวันเขาจะทำให้คุณสัมผัสได้ถึงความสุข จากความรักที่เขามีให้คุณ คุณคือเชื้อเพลิง คุณคือไฟปรารถนา ที่ทำให้เขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อคุณ และมันดีต่อตัวเขา ใจเขา เขาจะไม่ยอมให้คุณหลุดจากมือเขา วงจรชีวิตเขาแน่นอน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น